ครับ วันนี้พามาชมถั่วบราซิล ประโยชน์ของเขาจะทนการเหยียบย่ำปกคลุมดินได้ดีครับ ดอกก็สวยงามครับถั่วบราซิล ปลูกในสวน ทนต่อการเหยียบย่ำยิ่งตัดยิ่งขึ้นครับ ไปดูครับ ขึ้นได้ทุกสภาพดินครับ ทนต่อการเหยียบย่ำปลูกในสวนทุเรียนเอาบิวยอดเยี่ยมครับ ถั่วบราซิล ไปดูครับ วิธีปลูกครับ อันนี้ปลูกใหม่ดูครับข้อของเขา ข้อเขาจะชิดจะเหนียวจะแน่นครับดูครับถั่วบราซิล ปลูกปกคลุมดินรักษาความชื้นดูครับ ข้อของเขาทนต่อการเหยียบย่ำจริงๆ ปลูกสวยงามมากครับในสวน ยิ่งตัดยิ่งขึ้นครับ ขึ้นทุกสภาพดินมาดูครับอันนี้คือ ยอดของเขา ยอดหรือว่าไหล ยอดครับเอาไปปลูกขยายได้ครับเดี๋ยวไปดูวิธีปลูกครับ ดูครับข้อของเขา ดูต้องช่วยเขาสักหน่อยครับก่อนปลูกต้องถอนหญ้าให้เขาบ้างครับ อย่างนี้ต้องช่วยแรกๆต้องช่วยครับ หลังจากนั้นยิ่งตัดยิ่งขึ้นครับ เอาไปปลูก ให้ครับ อย่างมุมนี้ ดูข้อของเขาครับ ข้อเขาจะเหนียว ทนต่อการเหยียบย่ำ ต้องถอนออกบ้างครับอย่างช่วยเหลือเขาช่วงแรกๆนี่ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ ต้องช่วยเขาบ้างครับ ถอนให้หญ้าอื่นออกบ้างครับมาดูครับ ทนต่อการเหยียบย่ำ มาดูมุมนี้ครับตากล้อง อย่างจากที่เรา ขี่รถผ่าน จะทนมากครับ รอยรถเหยียบย่ำ ดูครับ ช่วยในการชะล้างของน้ำครับเนินนี้ดูครับ ครับมาดูวิธีปลูกก็ให้ครับ เอาใบของเขาออกบ้างครับช่วงแรก ก็พยายามรดน้ำ ให้เขาสักหน่อยครับ ให้ครับ แล้วก็ถอนหญ้าให้เขาบ้างครับ ต่อไปจะขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆครับขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆ ปลูกในสวน อยู่ร่วมกับเพื่อนได้ทนทุกสภาพดินนะครับ มุมนี้เราจะ ทำเป็นเนินนั่งเล่นครับ ปลูกเป็นสวนหย่อม ปลูกในสวนอาบิวมุมโน้น อย่างภูพาเนดูครับเพื่อนๆอันนั้นคือบ่อปลาเลี้ยงปลาเรดครับ ต่อไปมันจะขยายออกมาเยอะครับเราต้องช่วยถอนเขาบ้าง เป็นลำซ้ำครับดูมุมโน้นครับ จะปลูกเพื่อปกคลุมดิน รักษาความชื้นครับดูครับตากล้องมุมนู้นครับ ที่ปลูกไว้แล้วจะสวยมากครับยิ่งตัดยิ่งขึ้นครับ แต่ต้องช่วยถอนเขาบ้าง ถ้าไม่ถอนเขาจะ ไม่ขึ้นเยอะครับยิ่งตัด กับเครื่องตัดหญ้ายิ่ง เยอะครับดูครับ สวนคุณชายปลูกไม้หลากหลาย ครับ ช่วยกดติดตามช่องด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อนๆสวัสดีครับ